กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโคเรจิน
ค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ และต่อไปนี้นะคะ ก็จะพบกับมินณัฐวีรนุชกิติพรนะคะ เป็นประจำทุกเช้าวันพุธแบบนี้ เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เห็นแปลงนาอยู่ข้างหลังมินแบบนี้ แน่นอนว่าเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะคะ ถึงการทำเกษตรกรรมนะคะ ว่าเขามีเทคนิคมีการประสบปัญหาอะไรบ้างนะคะ เราจะไปล้วงเคล็ดลับแล้วก็ถามถึงเทคนิคต่างๆ การแก้ปัญหาว่าเขาใช้เทคนิคอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมจะต้องได้รับประโยชน์แล้วก็มีเทคนิคดีๆเพื่อนำไปทำการเกษตรกรรมอย่างแน่นอนค่ะนะคะมินก็อยู่บริเวณแปลงนาในตำบลบางไผ่อำเภอบางมูลนากในจังหวัดพิจิตรนะคะ แล้วลักษณะลำต้นลักษณะรากมีความแตกต่างจากเดิมมากไหมอะคะ
รากจะยาวครับ การเดินอาหารนี่จะดีครับ
อืม
ทำให้เขียวทนนานครับ
ก็คือมันจะสามารถดูดซึมอาหารได้มากกว่าปกติใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือส่งผลให้ลำต้นมันมีการแตกพุ่มที่เยอะขึ้น
ใช่ครับ
ถือว่าพอใจไหมคะ
ครับพอใจมากครับทำให้ข้าวได้เยอะกว่าเดิมครับ
ผมถามเขาว่าใช้ใช้อะไรเขาบอกใช้บานเย็นเขาบานเย็นก็เป็นเขาบอกเป็นสารปรับสภาพดิน
ค่ะ อะไร ตอนแรก อืม
นะทำให้ดินดีขึ้นเนี่ยถึงเห็นว่าคนเราพอลุงไม่เคยเชื่ออะไรง่ายๆนะไม่เชื่ออะไรง่ายๆถึงว่าเห็นข้างๆเขานั่นก็ไม่เชื่อก็ลองมาใช้เอง
ค่ะ อ่าดี อ่าดี เราลองมั่ง
ครับ ลองมากก็เนี่ยก็ดูก็ดีนะ
ลำต้นมันแข็งแรงเนี่ย ลำต้นมันใหญ่ทรงพุ่มดี
ค่ะ
การเม็ดมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ มันก็เลยทำให้ขายดีขึ้น
จ้ะพี่เข้ามาแนะนำให้ใช้เนี่ย
ค่ะ
บานเย็นเนี่ย
ซึ่งวันนี้นะคะ มินอยู่ที่ทะเลสาบสงขลาแล้วก็สะพานตินนสุรานนท์ในจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
เริ่มมาใช้ บานเย็นนะครับมันมันก็ดีขึ้นมันก็สักพักมันก็มีน้ำยางออกมาใหม่
นี่
หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็น น้ำยางก็จะเพิ่มมากขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นค่ะ
อือฮึ
ต่างกันเยอะครับ
เยอะยังไงคะ
ก็ตอนนี้ตอนนั้นมันออกมาไม่น้ำยางทุกต้นมันก็ไม่มากครับเดี๋ยวนี้มันออกมาเยอะครับพอเขาเห็นมาเขาก็ถามว่าทำไมยางยางถึงออกนะครับก็บอกเขาว่าใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นเนี่ยปรับสภาพดิน
อืม เออเราก็แนะนำ วันนี้นะคะ มิ้นมาไกลถึงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้สารปรับสภาพดิน
แล้วประสิทธิภาพการใช้ต่างๆ ที่เอามารวมกันเนี่ยทำให้เราได้รับผลผลิตที่พึงพอใจ
ครับ ครับ
ว่าผลผลิตที่ได้จากวันนี้กับที่ผ่านมามันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
คือก่อนหน้านี้ครับสวนปาล์มทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ผลผลิตเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อตันเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ แต่เราก็แปดร้อยนี่ถือเยอะมากนะ
ถือว่าเยอะเกือบสองเท่าครับ
วันนี้มิ้นอยู่ในตำบลโคกช้าง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ธรรมดาถ้า ไม่ไม่ได้ไอสารปรับสภาพดินนี่ก็คงจะไม่ได้ดีขนาดนี้
ค่ะ คงจะไม่ได้ดี
ครับ ไปผมไปซื้อของร้านค้านะเขาแนะนำว่า
ค่ะ
แค่ลองเอาไอ้ไอ้สารปรับสภาพดินเนี่ย
อืม
มาใช้มันน้ำมันจะไม่เป็นกรดไม่เป็นอะไรมันจะข้าวมันจะไม่ตาย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอามาใช้ก็ลองฉีดดูเอ้เห็นว่ามันกระเตื้องขึ้น
ซึ่งวันนี้นะคะมิ้นมาไกลจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ
ดีก็ยางจะออก มีน้ำยางเพิ่มขึ้น
ค่ะ
จากที่เหลืออยู่สามสิบกิโลเป็นห้าสิบกิโลค่ะขายได้เพิ่มขึ้นเยอะเลย
อืม เพิ่มขึ้นเยอะเลยเหรอคะ
ค่ะจากจากที่ว่าได้วันละพันนี่ก็พันห้า
ต่อวัน
ค่ะ
วันนี้นะคะมิ้นอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น มีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกอ้อย
พอฉีดแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้น ให้เอาสารปรับสภาพดินวัคซีนที่เหมือนกับว่าป้องกันเชื้อราหรือว่า ป้องกัน ศัตรูพืชเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สภาพก็คือใช้เคมีมาตลอด
ค่ะ
นะครับใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดดินเสียแล้ว
อ่า
นะเราก็เลยแนะนำนะครับส่งสามตัวนี้มาให้เลย
ค่ะ
นะครับนะก็คือป้องกันในเรื่องของพวก พวกเพลี้ยพวกแมลงได้ด้วยนะครับพอเขาใช้ร่วมกันสามอย่างกลายเป็นว่า จากจากปีที่แปดที่จะรื้อทิ้งเนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่ต้องรื้อแล้วนะครับกลายเป็นเหมือนกับว่าสภาพเนี่ยตอนนี้เหมือนกับอ้อยตอหนึ่งตอสองเลย
ไม่ทิ้ง ใช่ เหมือนปลูกใหม่เลย
เหมือนปลูกใหม่
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเกษตรไทยต้องดีนะคะ ออกอากาศทุกเช้าวันพฤหัสทางช่อง สิบเอ็ด แห่งนี้ค่ะ รายการเกษตรไทยต้องดีนะคะ มีความคาดหวังว่าจะเป็นรายการเกษตรที่แนะนำแนวทางเกี่ยวกับการทำการเกษตรอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพื่อทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยมีผลผลิตที่ดีและก็มีคุณภาพค่ะ ซึ่งการทำเกษตรกรรมนะคะ จะดีได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดินดี น้ำดี ปุ๋ยดี และระบบการดูแลที่ดีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวกันค่ะนี่มิ้นอยู่ในตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใบจะตั้งนะต้นจะแข็งแรงเนี่ยเราดูก็รู้ว่ามันจะสวยมากอะ
ค่ะ อ่า
ถ้าลักษณะของรากรากนี่จะ ยาวมาก
แล้ววันนี้ค่ะมินก็อยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
พอมาเจอสารตัวนี้รู้สึกว่าปีนี้อ้อยงามมากเลยอ่ะ ผิดหูผิดตาจากเมื่อก่อน
อืม ค่ะ สารตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะคุณป้า
สารปรับสภาพดิน อุ้ยมันมันมันต่างมากเลยอ่ะ เมื่อก่อนนี่มันจะใส่ปุ๋ยไปแป๊บเดียวมันก็ออกสีเหลืองแล้ว
อืม
มันไม่งามแล้วไอ้ตัวนี้มันเขียวอยู่นานแล้วอ่ะใส่ไปตั้งนานแล้ว
อ่า
ขนาดฝนไม่ค่อยดีนะ มันก็ยังงามอยู่นั่นแหละมันก็เขียวอยู่นั่นอ่ะพอไปใส่แล้ว เห็นมันงามก็เออ มันดีจริง ๆ ปีนี้นะเกือบสองร้อยมั้ง
สองร้อย
ค่ะ
อ่า
สองร้อยตันน่ะ
ก่อนก่อนหน้าที่ไม่ได้ใช้นี่ได้อะไรกี่ตัน
เนี่ย ร้อยประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบ
อ๋อ ก็ก็ขึ้นเยอะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยหลังจากที่ใช้แล้วนะครับหลังจากที่ ป้าใช้แล้วเนี่ยนะครับผลออกมาชัดเจนมาก
อ่า
นะครับก็ทำให้ต้นอ้อยเขาเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นเราใช้เพียงปริมาณนิดเดียว
แปลงนาที่ใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะลักษณะของลำต้นและรากเนี่ย แตกต่างกันเยอะไหมจากเดิม
แตกแตกต่างกันเยอะครับผม
ลำต้นมันก็คือแตกกอง่ายใช่ไหมคะที่พี่กิตบอกเมื่อกี้นี้
แตกดอกง่ายแตกดอกแล้วกอก็ใหญ่ด้วยครับผม
แล้วเรื่องของรากล่ะคะ
รากก็ผมว่ามันก็รากยาวขาวดีด้วยครับ
อันนี้คือลักษณะบ่งบอกว่าต้นข้าวมีคุณภาพที่ดีใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวลองดึงให้ดูได้ไหมคะเอาใกล้ๆเราที่ใกล้ๆเนี่ยได้เลยใช่ไหมคะอ่ะลองให้หน่อยเดี๋ยว
ครับผม มันจะแตกกอนะฮะแค่แค่ เมล็ดเดียวนะเม็ดเดียว
ค่ะ
ข้าวเม็ดเดียวครับ
อันนี้คือเมล็ดเดียวเลยเหรอคะ
ครับผม
ปกติถ้าเราไม่ใช้นี่เมล็ดเดียวมันจะประมาณกี่กอกี่เท่าไหร่
อย่างมากก็สองเท่านั้นเองครับ
สองแต่อันนี้มีเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่มันเป็นสิบนะครับ
อ๋อเป็นสิบคุณผู้ชมคะนี่ก็คือข้าวสี่เดือนนะคะแต่ว่าแตกกอประมาณเกือบสิบแล้วค่ะ
ครับผม
ก็ให้แนะนำให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
ก็ให้ผสมกับไอสารปรับสภาพดิน
ค่ะ
นะครับพอใช้แล้วรู้สึกว่าดินจะจะเปลี่ยนสภาพโดยดูจากตาเปล่าก็ได้
วันนี้ค่ะมิ้นอยู่ที่สำนักงานสหกรณ์นิคมชะอำจำกัดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ตัวของ เองเองก็ใช้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
โดยใช้ครั้งแรก
อ่า
ก็เห็นว่าดีก็เลยมาแนะนำลุง
แล้วพบว่าใช้ได้ผลก็เลยแนะนำคุณลุงเชื้อไป
รู้สึกว่าค่อยดีขึ้น
ข้าวค่อยๆดีขึ้น
ก็เลยซ้ำอีก
ข้าวดีขึ้นเนี่ยคือกี่วันคุณลุงเห็นผลหลังจากฉีดสารปรับสภาพดินไปกี่วันคะ
หนึ่งอาทิตย์เจ็ดวัน
หนึ่งอาทิตย์เห็นผลเลย
ก็อยาก ให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนมา ลองใช้บานเย็นปรับสภาพปรับสภาพดิน
ค่ะเพราะว่าลักษณะของรากนี่แน่นอนว่าขาวและยาว
ครับ
สามารถดูดซึมสารอาหารได้เยอะแน่นอนใช่ไหมคะแล้วต้นข้าวห้าสิบเอ็ดวันเนี่ยได้ขนาดนี้ถือว่าเกษตรกรหลายท่านคงจะพอใจมากๆเลยใช่ไหมคุณพี่
ใช่
ก็อยากให้เพื่อนเกษตรนะฮะเพื่อนเกษตรกรนะ
ค่ะ
มาใช้บานเย็นตรงนี้ดูนะเพราะผมก็เพิ่งเคยใช้แต่ก็ ดูสภาพแล้วนะดูสภาพข้าวที่ถอนให้ดูอะไรให้ดูนี่มันมันดีมันดีจริงๆ
ใช้สารปรับสภาพดิน บานเย็นนะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังเปลือกนิ่มกรีดง่ายปริมาณยางเพิ่มขึ้นที่สำคัญหน้ายางที่ตายแล้วก็เปลือกไม่ขึ้นนี่ จะขึ้นเร็วมากค่ะ
ขอให้ชาวนาเนี่ยกลับมาใช้สารปรับสภาพดินสองเดียวฉีดลงดินได้ผลเห็นแน่นอนและเป็นสารที่ไม่มีสารเคมีเป็นสารธรรมชาติจะนำพาเราสู่ตลาดอาเซียนได้จ้ะ